กราบสบายดีมือหนี่สิมาเว,ว้าวเรื่องคนคนโลกสวยตอนแรกคนลาวเขานี่ลละว้าวให้ผู้อื่นบบเต็มเป็นบ้าว่าเป็นคนลาวลืมซาดเวลาเฮ็ดคลิปเวลาเอาคลิปลงเว้าวภาษาไทยเขียนภาษาไทยลง youtube ลง facebook แฟนเพจเป็นคนลาวคือว้าวาลาวเนาะคือแบคืกอบิ๊กใหญ่นะเขาเว้าวภาษาไทยลงเนาะ ่อยก็คือก <c oughs> ันค่อยก็เวลาเอาลงทูบค่อยกับเคียนภาษาไทยบวกเขียนภาษาลาวสาเหตุเขียนภาษาลาวคนลาวก็บอเบิ้งบอติดตามส่วนลายคนที่ติดตามเป็นคนไทยเนาะคนไทยมาเบิ้งเขาจะได้คนติดตามจะเป็นก็จะเคียนภาษาไทยบอาลาวปนซับภาษาไทยเนาะปนกันให้มันมีซีซันมีตลกเด่นไวยนึงแต่คนลาวบางคนมาเบิ้งเนาะคนลาวคือบเขียนลาวคือว้ลลาวลืมซัดเสียซัดเกิด คือว่าคนเล่านี่มันบ่ส่งเสริมกันบ่สนับสนุนกันเฮ็ดยังกับยันคนอื่นลืน่นยันเขาลืน่นเขาสร้างเฮ็ดเขายิงเฮ็ดลงแต่คนลาเฮ็ดเฮ็ดว่าเป็นบ้าบ่เต็มคนอื่นเฮ็ดเป็นเหรบอกให้เขาตัวเองบ่เป็นยังสบาบ่ยากเบิ่งเขาถ้ายักเป็นยักเฮ็ดคือเขาเราติดตามเขาฮันเบิ่งเขาฮันคนสลาดเขาบาใ่ใว้คนอื่นแล้วเขาเก็บเบิง่งเห้อเขามาพัฒนาตัวเองมาเฮ็ดให้ตัวเองปรับปรุงตัวเอง บรเวนเบื้องเราสิมาพิจารณามาด่ามาโวยเข่ามันบวบดีเนาะคนเหล่านันบวส่งเสริมกันนั่นละบวคือคนไทยได้เฮ็ดยังก็ซึ่งเสริมกันสนับสนุนกันแซ่แซ่กันเบื้องแม่คนไทยเขาคนดีคนปกติมันบวดังละคนไา่คนบาคนบวเต็มคนด่ากันดังบวีดีอันนี้เขาที่เฮ็ดยังก็บวชให้เขา ตัวเองเราบ่กูมาหาไหมกันยักฮูยากเห็นแล้วก็เบื้องเข้ามาเฮ็ดนาเขาเป็นเบิ่งนี้ก็เข้าใจเนาะคนล่ากับคนที่พัฒนาได้วิาพิดพลาดกันใดก็ขอโทษขออภัยเนาะนี่ว่าความจริงด้ฝฟังห้คิดครส่งเสริมคนพัฒนารูปกๆ้านหลานเนาะเขามีไอเดียมีแนวคิดที่ดีก็ปล่อยเขาเฮ็ดอดียวมากดดันเขาหลยคนส่งเสริมคนพัฒนายุคนี้มันยุคออนไลน์แล้วบ่เมนยุค สงครามโลกแล้วสิมันนั่งยันอยู่ในเหือนบ่ดได้มันตรงคนคิดคนหาสกมู่สกเฮียนพัฒนาตัวเองฟังห้คิดเบื้องนี้เราก็อย่าลืมส่งเสริมกูเดเอเอ,อวอลจักใจกูกมมีใครบอกมาเออเข้าใจบ่เออ,ขอ,อเออข้าใจตรงกันเนาะออเข้าใจไป <c oughs> <c oughs>